แม่เบนกับพ่อสมจิตคงคุยกันแล้วแหละ
อย่าพูดเสียง
ไม่งั้นป้าปอยคงไม่กล้าพูดอะ
ก็เก็บไว้ในฐานะเข้าใจนะ
เอาจริง
กัน มาหลอกลวงเพราะว่าปีหน้าแฟนเขา บวช เขาก็เลยเหงา
เออ ฟังนะ
แฟนเขาบวช เอ้า แฟนน้องปายไง เอาไม่จักหรือว่าแฟนน้องปายใคร ว่าทำไมอ่ะ
แม่เบนกับพ่อสมจิตคงคุยกันแล้วแหละ
อย่าพูดเสียง
ไม่งั้นป้าปอยคงไม่กล้าพูดอะ
ก็เก็บไว้ในฐานะ
เอาจริง
เข้าใจนะ กัน มาหลอกลวงเพราะว่าปีหน้าแฟนเขา บวช เขาก็เลยเหงา
เออ ฟังนะ
แฟนเขาบวช เอ้า แฟนน้องปายไง เอาไม่จักหรือว่าแฟนน้องปายใคร ว่าทำไมอ่ะ
แม่เบนกับพ่อสมจิตคงคุยกันแล้วแหละ
อย่าพูดเสียง
ไม่งั้นป้าปอยคงไม่กล้าพูดอะ
ก็เก็บไว้ในฐานะ
เอาจริง
เข้าใจนะ